นี่น้องจะจัน
สวัสดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็น MiG ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นงานสเกลนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ขึ้นทำนะครับ เนื่องจากเป็นงาน handmade งานสร้างมือนะครับ จะขึ้นตัวลำด้วยโฟมแผ่น ห้า มิลนะครับ แล้วเราก็จะใช้โฟมปอน วางกระโดงหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับในการสร้าง พอเราใช้โฟมปอนขึ้นรูปเสร็จแล้วเราก็ทำมิติ airfoil ผมก็วางตามวิดีโอคลิปเป็กปีกบินเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาหุ้มปีก พอหุ้มปีกเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่การขัดทำสีนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นงานที่ขัดเรียบร้อยพร้อมที่จะลงสีนะครับ เราก็จะเดินใยสับปะรดในจุดที่สำคัญนะครับ ประเภทใช้หน้าปีกนะครับ เดินใยสับปะรดให้เต็มไปเลย แล้วก็นี่ครับ เวลาขัดก็ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับ ขัดด้วยกระดาษทรายสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ลงด้วยเบอร์พันนะครับ อันนี้จะเป็นฟินตั้งแล้วก็ aileron หลัง สังเกต aileron หลังนี่ผมจะขัดเป็น airfoil เลยนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าจะมี จะมีส่วนส่วนเป็น airfoil ก็คือก็จะบางๆนะครับแล้วเราขัดเป็นลิบเลยนะครับ ท้ายนี่จะบาง เพื่อที่จะเอาวางไว้ครับเราจะขัดพร้อมที่จะลงสีนะครับ เป็นตั้ง นี่ก็จะเป็นท้องนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลงสีกันก่อนนะครับ นี่ครับงาน handmade นะครับนี่ก็เก็บใยสับปะรดนะครับ ตรงหัวนี่ก็เก็บใยสับปะรดนะครับ เนี่ยครับงาน handmade จะเดินทาง เดินทางคือคือคือทำช้าครับเนื่องจากว่าเป็นงานที่ ละเอียดอ่อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ฝีมือในการสร้างนะครับ อันนี้ทำทรงใหม่นะครับ มาดูทรงนะครับ เป็นทรงบิ๊กยี่สิบเก้าตัวใหม่ครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้ทำสีเสร็จแล้วพบกันใหม่นะครับ เราไปทำสีกันเลยครับครับมาดูความแตกต่างนะครับระหว่างตัวดั้งเดิมตัวดั้งเดิมระบบการควบคุมบังคับนะครับการควบคุมบังคับจะเป็นสาม servo นะครับเป็นการใช้ระบบสาย Y นะครับอันนี้หนึ่ง servo คือแยก up down นะครับแยก up down ไม่ได้ใช้เป็นระบบ MiG นะครับมี rudder นะครับตัวนี้จะมี rudder แล้วก็ระบบใหม่ที่เราจัดใส่เข้าไปก็จะเป็นระบบ MiG ใช้ servo สอง servo ครับ หรือใช้พ่วงกันครับโดยปกติทั่วไปที่ ที่ทำเล่นกันแต่อันนี้จะเป็นระบบรุ่นเก่านะครับเพราะแปลนตัวนี้ผมทำ มาตั้งแต่สมัย สมัยเริ่มฝึกบินนะครับสมัยเริ่มฝึกบิน ความแตกต่างก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะบังคับด้วย แยก up down นะครับ เป็นการใช้สาม servo ข้างในหัว ข้างในหัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีตีนตุ๊กแกไว้รัดแบตนะครับแล้วก็มีแท่น ไว้ไว้ยึด ไว้ยึดแท่นล้อนะครับล้อจะแทงลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ หัวจะเป็นแม่เหล็ก ตรงนี้จะสามารถตัดเปิดฝาขึ้นมาได้นะครับจะเห็นตะเข็บ ตะเข็บไว้ให้ตัด เนี่ยตะเข็บ ตัดตะเข็บลงไปแล้วก็กรีดข้างยกฝาขึ้นมาได้นะครับหรือ ท่านใดก็จะสะดวกก็เดินอุปกรณ์ใต้ท้องได้เลย มิกยี่สิบเก้านะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ประกอบชุดไฟเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับการเดินลวดคันชักก็จะเดินประมาณนี้ครับเดินเส้นเดียวมาเลยครับเอา stopper มาจับที่ขา horn นะครับตัวนี้ก็ดัดคีมเซตเข้าไปนะครับ แล้วก็ไขปรับที่ตัว stopper ได้เลยนะครับส่วน speed ก็ต่อสายไฟให้ยาวไปหาหัวนะครับ มอเตอร์ใช้เป็น สองสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เค วี นะครับ ก็เดินอุปกรณ์ใต้ท้องก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับเจาะเจาะแล้วก็หาไขควงแทง สอดสายทะลุไปแล้วก็แทงทะลุมานี่เลยครับ ประมาณนี้นะครับการเดินอุปกรณ์ส่วนด้านบน ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มอเตอร์ก็ตั้งอย่างนี้ได้เลย นี่ครับตั้ง rate ไว้ก็ประมาณนี้นะครับขวาขวายกซ้ายยก up ขึ้น down ขึ้นลง up down เนี่ยจะเยอะกว่าซ้ายขวานะครับ ถ้าถ้าผมปรับเป็นระบบ elevon นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือรุ่นอื่นๆนะที่ผมเซตก่อนขึ้นบินนะครับ สมมติขวาซ้ายเนี่ยผมตั้งอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ up down ผมก็จะตั้งให้มันสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติ up down เอ้ยซ้ายขวา สี่สิบ up down ผมก็จะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ซ้ายขวา ห้าสิบ up down ก็จะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ก็จะมี up down ที่มากกว่าซ้ายขวานะครับ ก็จะเลี้ยวพอดีและ up down ก็พอดีนะครับไม่น้อยไม่มากเกินไป ก็เพื่อนๆพี่ๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ บิ๊กจีสิบเก้านะครับตัวนี้เป็นขับหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับ ก็จะออกเป็นแนวบินสเกลลง บินสเกลนะครับ อันนี้คันเร่งอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเล่นเครื่องบินประเภทขับหลังนะครับจะไม่ค่อยเหมือนขับกลางนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่เคยสัมผัสขับหลังหรือ หรือเครื่องบินพวก อี ดี เอฟ อะครับจะค่อนข้างที่จะ เลี้ยวสมจริงนะครับ ผมแนะนำให้ลองขึ้นไปสูงๆแล้วเลี้ยวโค้งกว้างๆก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คันเร่งอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลบนกโอ้สวนทางกับนกครับ โอ้สุดยอดเลยสวนทางกับนกได้ด้วย มอเตอร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เค วี นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราหา ซี จี ไม่ดีหรือเอาแบตไว้หน้าเกินก็จะเลี้ยวซุกนะครับ ก็ปรับเซต ซี จี ตามตำแหน่งที่ผม mark ไว้เลยนะครับ โอ้โห รีโมทแบตหมดครับผม ขอลงฉุกเฉินก่อนนะครับ โอ้ยนิ่มนวลครับผม ปลอดภัยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมลืมเช็ครีโมท ทีแรกก็กะจะรับลงไม่เสียหายเลยนะครับ โอเคนะครับ บินนิ่มมากครับ เวลาเลี้ยวโค้งมุดซุกก็แก้อาการได้ตลอดเลยนะครับ ตัวนี้ บิ๊กยี่สิบเก้านะครับ ผมเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับ เดี๋ยวมาถอดแบตก่อนนะครับ อันนี้นะครับที่บินไปเมื่อกี้ แบตเหลือนะครับ พอดี ไฟสองไฟสอง เซต ซี จี ให้แม่นหน่อยครับ โอ้ยหัวร่วง นี่ ประมาณนี้ เวลาขึ้นนะครับเร่งเครื่องเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดช่วยแรงๆ
นี่มันจะจัด
ถ่ายเครื่องบินลูกถ่ายเครื่องบิน อันนี้ถ่ายเครื่องบินไหม น้องจะประดังแค่เหรอ อะไรกันดีเลย ถ้าล้นนี่จะหาตัวปะเนี่ย